ไม่ได้ยินลูก
ลำโพงดังๆหน่อย ทำไมลำโพงผมเบา ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ เริ่มแล้วนะ เป็นไงกันบ้างครับ อะไรนะครับ ใช่ครับ เออขออนุญาตนั่งได้ไหมครับ อะไรนะครับ อืม ไม่ได้ โทษทีเมื่อวานเปลี่ยนลำโพงไปก่อน ใช่เมื่อวานเคาะเคาะจนแบบ จะหนีหลุด วันเกิดแล้วครับ โอเค ใครเกิดเดือนนี้ครับ โอเคก็ ขอให้ พี่ๆทุกๆคนนะครับที่เกิดเดือนมีนานะครับผม มีความสุขมากๆนะครับอะไรนะ อยากเกิดด้วย ก็แกล้งอำเภออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนที่เกิดเดือนมีนาคมนี้นะครับผม เฮงๆปังๆนะครับแล้วก็ เจออะไรดีๆตลอดปีนะครับผม คือผมก็จะเจอตลอดปีนะ อะไรนะครับ ลง อ๋อต้องรอเดี๋ยว official แล้วกันนะครับ อ๋อ ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบครับ ครับผม ได้ สวัสดีครับ ทำไมเออแต่เก้าอี้มันดูไม่ค่อยเข้ากับชุดเลย อะไรครับ นั่งบนลำโพง หนักกว่าเดิมครับ คุณพ่อเหรอ มีคุณพ่อมาดูดูด้วยเหรอ อ๋อพ่อลุงชี้ด้วย Hi How you say hello in Indonesia? Selamat malam. Selamat malam. Sayang kamu. Sayang kamu. ไม่รู้ครับ What is mean? I love you all. Sayang kamu. Sayang kamu. ไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอ วันนี้ฝนตกมา นานแล้วมีใจหรือยัง มีคนตอบมีคนตอบ อ่ะตาโตทำไมต้องกระซิบอ่ะ ฮัลโหลโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอหวยหน่อย รอบที่แล้วก็ไม่ถูกเลย ถูกอ่ะ อ๋อ
เอาเอาหมุนไปเอาลูกไม่ต้องหาลูกไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่ต้องหา ไม่ต้องหาลูก
<laughs>
ไม่เห็นลูกไม่เห็น
นะ ไม่เอาเดี๋ยวพัดลมมา ไปไปตีกันเอง <laughs> ยืน
ลำโพงไม่ได้ลูกลำโพง
ขอบคุณครับ <laughs> ไม่ไพี่เขาไม่ให้ โอ้ เขายี่ห้าแล้วเหรอครับ ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ขอให้เป็นยี่สิบห้าเบญจเพสที่ดี ครับผมขอให้มีความสุข อะไรนะ ผมโอ้ยอีกนานครับ อีกตั้งยี่สิบกว่าปีกว่าผมยี่สิบห้า ขอขอตั้งนี้แหละ ครับผม คนพูดอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่ข้างล่าง ปัจจัย อ่า เดี๋ยวผมไปตั้งโต๊ะแจกตรงนี้ ไม่ไม่ ข้าวสารที่บ้านหมดหรือยัง ช่วงนี้สั่งแต่แกร็บครับ
ถ้าข้าวสารที่บ้านหมดมากินเราได้นะ
ฮะอะไรนะครับ
ถ้าข้าวสารที่บ้านหมดอะมากินเราได้นะ
แพ็คข้าว แพ็คข้าว มีคาร์โบไฮเดรตครับ
เรามีแต่ไขมันนะเอาปะ
ไม่ได้ต้องครบห้าหมู่ ผมมาก ผมมาก ใน Sayang kamu Kamu mah Aku cinta kamu โอ้หลายคนเลยครับ
อินโดนีเซียมาเล
สี่ทีม กับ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  ครบพอดีเจ็ดคน อะไรนะ ลงเต็มครับผมไม่มีตัวเปลี่ยน อะไรนะ อ่า ไม่ให้ครบเลยนะ ไม่มี
เติม
พี่เขินเหรอ เขิน
เราอ่ะ
ไม่เขิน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 
อินโดนีเซีย
มันไม่เมื่อยไม่เมื่อย
Sayang kamu. Sayang kamu. Sayang
นึกว่าขาแซวขาแซวลูกขาเตาะ
ที่ คนเลย อะไรนะ อีสี่คนต้องไปเช็คเอง ใช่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  อย่างนี้ไม่จริงเห็นพี่ฟังอยู่แต่ไม่จริง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ใช่หลังจากนี้ก็ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนิดนึง สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆนะครับผม อะไรอ่ะ จะมีกินด้วยแล้วก็จะมีอัดเพลงด้วย โอกาสใหม่ๆเข้ามาสู้ๆเหมือนกันครับทุกคนสู้ๆขอบคุณมาก อันนี้คืออะไรอันนี้คือวงนอก แบบอะไร ไม่ได้ซื้อตั๋วเหรอ เอ่อก็มี เพื่อนบ้านเรารอบๆมีแหละ ไม่ไม่เกินน่าจะช่วงกลางกลางปีนะ กลางปีน่าจะเริ่มกลับมา อะไรนะครับ ใช่ครับ
ขออะไรเขาอีกอะ
สองเดือนเลยเหรอ
ใช่เขา ใช่เขาใช่ไหม
ลาออกแล้วกัน ลางานมาแล้วกัน ลาออกไม่แน่ใจว่าจะออกได้ ในตรงนี้มีคนลาออกแล้วเหรอ ออกจริงเหรอครับ ออกทำไมครับ อ๋อ ไม่มีไม่มีครับไม่มีอะไร เลี้ยงตัวเองอยู่ตอนนี้ ตัวเองเลี้ยงไม่ได้ มีลูกสองคนที่บ้าน
อะไรของใครอ่ะ
ทำไมครับ เขาคิดถึงเรา
กระดมเตี้ย
ใช่ มองอยู่ก็ของโอเคครับ เขาบอกใจดี ใครจะพูดอะไรจะพูดอะไร
เอาน้องจะถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายรูปเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เออเราไปเอาที่เอ
โอ้ย โอ้ยก็ตอนนี้ อย่าเอา พูดพูดอะไรพี่ เดี๋ยวเขาหน่อย อันนี้ละ พี่การพี่การส่งให้หน่อยใช่ไหมครับ โอเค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 ครับ
การส่งจูบมันก็
พี่การขอให้หน่อยใช่ไหมครับโอเคโอเคโอเค ส่งจุ๊บ ให้หน่อยพี่การส่งจุ๊บให้หน่อยได้ไหมครับไอ้มันค่ะนะ ส่งจุ๊บให้หน่อย
ทำมือด้วยทำมือด้วย
โอเคโอเคส่ง
เอาครับฟังนี้เลยลูก
จ๋ามาที่นี่เลยจ้า ส่งจูให้หน่อยได้ไหมครับ โอเคเอาใหญ่นะจ๊ะเอาเลยนะ เอานั้น
เขาบอกพี่ก้าวส่งจูให้หน่อย
ไม่สบาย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  ไม่สบาย ไม่สบาย เราจะไม่อยาก
ไม่อยากส่งแม่
ไม่อยากไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว 刷子刷子，
เรียกใครเรียก เรียกเรียก
พี่กาพี่กา ส่งจูให้หน่อยได้ไหมกา
ขอทางรอรถไฟฟ้าหน่อย
รอรถไฟฟ้า
ยืนรอรถไฟฟ้าลูก
หน้าที่ต้อง
จะทันได้กลับป่ะเนี่ย
好浪漫啊，是吧？
เรียกดังๆเรียกดัง
พี่กาพี่กา
สู้ดิ
เกตแนะนำแนะนำพี่
ลูกเป็นไก่ซะแล้วเป็นนกซะแล้วลูก
โอเค พี่กาพี่กาขอใจใหญ่ๆให้หน่อยได้ไหมครับ
ใจใหญ่ๆ
ใหญ่
เสื้อเต็ม เสื้อเต็ม เสื้อเต็มแขน
เขินนะ เขินมาก
เสื้อ
เสีย我脸红了，我脸都红了。
ก็ปวดขานิดหน่อย
我
ค่าอะไรนะ
โอ้ย โล่
เกรงใจสูตรลูกด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่พูดดังๆสิ แม่พูดดัง
ถามเลยว่ากราฟปวดคอไหมวันนี้ กราฟปวดคอไหม
ปวดคอ ไม่ปวดคอ
ปวดคอ ลูกบอกตอนนี้ปวดหลังด้วย
หวั่นกราฟนะครับแล้วผมได้เลยครับ
กราฟปวดคอไหมลูก กราฟลองปวดคอหน่อยสิ
โอ้ย
ต้องเอานี่ลงเดี๋ยวเขาถ่ายรูป เดี๋ยวเขาถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอานี่ลง
จะนอนแล้วลูกกู สงสาร
ทำไมไม่ดังอีกแล้วลูก
ใส่สูทผูกไท สอบเป็นพิธี เบาๆร้อยเจ็ดดีกรี
ร้อยเจ็ดเลยร้อยเจ็ด
ยินดีด้วยนะที่เธอได้พบคนใหม่เปิดใจใจก็เธอนั้นดีกว่าฉันยินดีกับเธอที่เธอได้รักคนใหม่เปิดใจใจก็เธอนั้นดีกว่านะ
ไม่ได้ยิงอ่ะ
แล็กแล็ก
ไปไปสามชาติอะไร
ไม่เป็นไร
โอ้ยผมไม่เลย อ๋อ Came from the bottom นะ Came from the bottom สิ่งทุกอย่างในตัวนั้น custom made ที่เรื่องการไม่ได้ bottom ผู้คนจับจ้อง when I'm on the stage gonna hit the wave rock your head ไม่สนใจกันจะเริ่ม on head gonna celebrate ลง โอเค ก็ Happy birthday to you, wish you all the best.
อย่าไปยิ้มนี้ใส่เขาสิ
ก็ อะไรอะไรอะไร
แม่เรานี่มันลูกเรานี่มันไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวรอติดตามรอติดตามไปว่ากัน ยังยังไม่สัญญาแล้วกัน ไว้ว่ากันออกงานออกเพลง แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่วันนี้มา หากันนะครับผมก็ฝากติดตามละครด้วยวันที่แปดมีนาคมนะครับผมสองทุ่มยี่สิบช่องสามกดสามสิบสาม แอปพลิเคชันกดสามฝากด้วย ฝากด้วยครับผมฝากด้วย แล้วก็ฝากด้านล่างนะครับ กลับบ้านกันดีๆนะครับผม เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
รอรถกลับเนี่ย จะได้ขึ้นนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
ของที่ระลึกเดี๋ยวเสร็จแล้วไปรับตรงใต้หัวโตได้นะคะ
ครับผม
อะไรนะ
อย่าลืมรับของนะครับ
เอาอะไรพูดว่าอะไร
结束了，结束了，
เดี๋ยวก่อนลูก
拜拜嘎，拜拜嘎，耶，拜拜。
แม่ เนี่ยพี่เจแล้วตอนนี้ก็เรียกครับนะ